ร้านร่มนี้เป็นร้านเดียวรอดจากการโดนทิ้งระเบิดอ่ะคุณ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เดี๋ยวไปดูแล้วก็
เขามีผีไหมอะ เริ่มแล้วเลย
เริ่มอย่างลอนดอนมีเรื่องเล่า
เรื่องเล่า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 เขาต้อง
เราลอนดอนไม่ต้องเป็นต้องพูดฮือลอนดอนมีเรื่องเล่าลอนดอนมีเรื่องเรา
ลอนดอนมีเรื่องราวลอนดอนมีเรื่องราว
ลอนดอนมีเรื่องราว EP 2 วันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของลอนดอนมีเรื่องร่ม
เฮ้ยเขาคิดมาแล้วมากมายเกลียดการแบบว่าคิดก๊อปปี้อะไรมาเรียบร้อยสุด
ไอ้ ฉันคิด คือ พีชี่ชอบเป็นคนที่ถามว่าดิฉันน่ะเหมือนแบบว่าทำอะไรชึบชับชึบชับอะเยอะไปหมดอะคือทำได้ยังไงดิฉันน่ะก็ทำได้บ้างแล้วก็ไม่ค่อยได้บ้าง
อืม อืม
แต่ว่าหลักๆคือดิฉันน่าจะเป็นคนชอบที่คิดถึงไอเดียอะไรใดๆอะ
เออ อืม
เวลาเราเดินทางมาหา นั่ง tube มาหาน้อง 15 นาทีอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเอาละวันนี้ต้องพูดอะไรบ้าง 1 2 3 4 visualize มันอะ
ใน3สถานีนั้นที่พี่เดินทางมา
ใช่ก็ปุ๊บเรามีเรื่องร่มคือเป็นคน
เกิดมาเพื่อเป็นนิเทศ
คือต้องบอกจริงว่านี้ต้องขอบคุณนิจุเพราะว่านิจุมันทำให้เราสามารถคิด
สาวนิเทศของแทร่
copy ได้ค่อนข้างเก่งเพราะว่าพวกแฮชแท็กต่างๆที่พี่สร้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นอะไร
ของแทร่มาก
where วนไป walk วนไป
แม้แต่แบบไปครับเมีย
ในซีรีส์ของลอนดอนมีเรื่องเล่าเนี่ยจะพาพวกคุณเนี่ยไปยัง location ต่างๆ ใน ลอนดอนที่ตัวเราเองที่อยู่ลอนดอนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมา
ก็อาจจะไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยรู้จักแม้กระทั่งประวัติของมัน เราจะตามหนังสือเล่มนี้คือ Historic London แล้วก็ Energy อ่ะพี่อยากให้มันเป็น
ฮะ
Energy แบบผ่อนคลาย รถกลัว เดี๋ยวนี้แบบมี anxiety รถมาพี่อยาก
นี่ค่ะชีมีแองไซ
energy มันแบบผ่อนคลาย เราไม่ต้องกระตู้ฮูมาก ใครอยากได้ดูอะไรที่มันเป็นความตื่นเต้นก็ไปดูคลิปเดินของพี่นะคะ ตอนนี้อยู่กลางเมืองสุดๆ ที่พีชี่บอกสิว่าเราอยู่ตรงไหนทำไมมันกลางเมืองสุด
สถานที่ที่เราจะไปในวันนี้เนี่ยสถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือ Tottenham Court Road Station
เราเชื่อหนังสือเราจะไม่ได้เชื่อพีชี่เขาบอกจริงๆว่า nearest station สถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือ Tottenham Court Road ต้องบอกทุกคนก่อนเนาะว่าถ้ามาลอนดอนอะชื่อที่อ่านผิดอะไม่ต้องไม่โทษตัวเอง คือบางครั้งมันเห็นแล้วมันอยากจะอ่านว่า
ใช่ Tottenham
ใช่ปะมันคือ Tottenham ใช่ปะบางทีมันเห็นว่าแบบเฮ้ยทำไมมันไม่เป็น
Tottenham
Leicester Square มันอ่านเป็น
Leicester
Leicester อย่างเงี้ยเป็น Leicester Square Fulham Fulham อะไรอย่างเงี้ย
เป็นต้น ฟูแฮม
เนี่ย Fulham Birmingham บางทีก็
แล้วก็
Birmingham
เคยเห็นมุกอันนี้ปะฟูแฮมแล้วก็เป็นแฮมทั้งชิ้นอะ
แล้วก็มี West Ham
เวสต์แฮมอีสต์แฮมแล้วก็นอตติงแฮมที่แฮมหายไปเลยทั้งชิ้น
อันเนี้ย ใช่ อันเนี้ยมุกอังกฤษอังใจ คือจะบอกเลยว่าถ้ามาลอนดอนเจอชื่อพวกนี้ก็ถามคนลอนดอน
นะ
หรือไม่ก็ถามเพื่อนที่อยู่ที่นี่ก็ได้
เวลาสถานีเราไปถึงแล้วลองฟังดูว่าเขาออกเสียงว่าอะไร
ใช่
next station Tottenham Court Road อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ถูก อันหนึ่งที่บอกเลยว่าปราบเซียนสุด
อยากแพน ให้เห็น
เฮ้ยรถมาอันนี้กันมาแล้วเร็วๆลอนดอนจริง
ฉันจะแพนให้เห็นสถานีไม่ได้ให้เห็นรถแดงแต่ว่าได้
อ๋อ ตื่น อันหนึ่งที่ปราบเซียนจริง ชื่อสถานีนี้
คือ
Southwark
โอ้ใช่ทุกเลย
เจอแน่ คือมันเขียน Southwark อะไรแต่มันคือ
Southwark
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 แล้วไม่ใช่แค่คนไทยหรือต่างชาติแบบเราจริงๆ เจ้าของภาษาถ้าเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนนะมาจากเมืองอื่นที่ไม่ใช่ London อย่างเงี้ยบางคนก็อ่านไม่เป็นเหมือนกัน
ถูก
เพราะฉะนั้น
ถูก
no worries นะคะทุกคน
you เจอ Southwark เข้าไป จุกสุดๆเอาล่ะ
Southwark
วันนี้เราจะไปที่ร้านร้านหนึ่ง คือถ้ามาอังกฤษอังใจหรือ London แล้วเนี่ยเธอต้องเตรียมใจเลยว่าอากาศมันจะเปลี่ยนแปลงบ่อย สิ่งที่ขาดไม่ได้คือร่ม
ใช่
ร่มและต้องดูรถด้วยเนี่ยเวลาดิฉันเดินคุณเห็นว่าดิฉันดูเป็นคนแบบนี้นะ ดิฉันเป็นคนแบบระแวดระวังกับการบอกว่าเดินไปเดินมานะ
ใช่ไม่มันเป็น skill vlogger
ฉันไม่เคยตึกตึกตึก
เวลาเหลือบมองซ้ายมองขวาใน
ใช่
vlog วนไป
คือมันมองจริง ๆ นะดิฉันไม่เคยโดน
ไม่ ได้มองเหลือบเหลือบแอบแอ
ไม่ได้เดินชนเสาอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่ามันมองตลอด
จริงจริง
มองแบบมองเนี่ยรถมาหรือเปล่า มองไฟเขียว มองมองนก ดิฉันเป็นคนมองนะ ดิฉันมองทุกอย่างแต่คนอื่นก็มองดิฉัน มาต่อว่าทำไม London ต้องมีร่ม
มา เป็นอุปกรณ์สำคัญมากนะ นักเรียนมาเนี่ยก็ต้องแนะนำว่าต้องถือมาเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยลืมแล้ว
ถูก
London เนี่ยมันเป็นประเทศชาวเกาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีก็จะฝนตกบ่อย อย่างที่เราอาจจะชอบเห็นภาพแบบคนใส่ชุดดำแล้วก็ถือร่มดำเพราะฉะนั้นเนี่ยร่มเนี่ยเป็นหนึ่งใน
ถูก
part หนึ่งของ culture เขาเลยละกัน
เราไม่ต้องพูดดังก็ได้ไหม เพราะว่าเรามีไมค์ติดแบบการขึ้นสแตนเชียร์ไง
ก็ได้ โปรเจกต์เหรอโปรเจกต์เสียง
น้องๆคะ
โปรเจกต์เสียงออกมา
ฟังก็ได้อย่างเงี้ย พูดแค่นี้พอ ดังนั้นคืออันนี้บอกเลยนะว่าเป็นเรื่องจริงที่พีชชี่พูดนะ คุณมา London นะ หรือมาอังกฤษไม่มีผัวไม่เป็นไร ไม่มีร่มไม่ได้
ตอนที่พิษมาเรียนใหม่ๆอ่ะออกจากบ้านแล้วแบบว่าอุ้ยวันนั้นฝนจะตกแล้วแบบไม่ได้เอาร่มออกมา เพื่อนที่เขาอยู่ London มาก่อนอยู่แล้วว่าเขาก็บอกว่าหู you ใจกล้ามากนะ ออกมานอกบ้านแบบไม่พกร่ม
เช็คอากาศแล้วก็ดูด้วยว่าร่มที่ตัวเองมีมันเหมาะกับอากาศในวันนั้นหรือเปล่า
เราซึ่ง
พี่แนะนำว่าไม่ให้ใช้ร่มกองแกงนะ
ตุบเยอะนอกจากว่าจะเป็นร่มแบบอันใหญ่
ถูก
ๆ เลย
เฮียพี่ชี่ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ James Smith and Sons อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า
ค่ะ
description เนี่ยคือ London's last umbrella maker เป็นร้านทำร่มใน London ร้านสุดท้ายแล้วเหรอ
ร้านสุดท้าย
เพราะว่าอันเนี้ยที่นี่เขาทำร่มที่เป็นแบบ bespoke ด้วย หมายความว่าอะไรพี่ชี่
made to order
ทำสั่งตัดพิเศษเพื่อคุณ
เราร่มอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นร่มกระลองกองแกงแบบที่พี่ลูกกอล์ฟบอกอ่ะ
มันจะไม่รอด
ก็คือจะไม่รอดมาเจอลมอังกฤษเนี่ยจะมีจังหวะที่ฝนตกปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้ร่มกับไม่ใช้เลยแล้วเดินตากฝนเอาคือ
ถูก ซึ่งก็งงเหมือนกันคนที่ไม่ใช้ร่ม ซึ่งก็คือสาดิฉันน่ะเป็น ถ้าเป็นเหมือนว่าฝนประมาณนึงคือพี่
ใช่ เขาจะไม่ควักออกมา
ตามหนังสือเล่มนี้เนี่ยร้านที่เรากำลังมองอยู่ตรงนี้เลยนะ ซึ่งเซ็นทรัลมากๆ แล้วเราเดินผ่านตรงนี้บ่อยมาก
ผ่านบ่อยมากแต่ไม่เคยสังเกตเลยจริง
นะ คืออันนี้เนี่ยเก่ามากคุณ นี่เขาเรียกว่า Brolly Shop แปลว่า umbrella คือเขาใช้คำว่า London's historic Brolly Shop has stood virtually unchanged inside and out since the 1850s คือมันไม่เปลี่ยนแปลงเลยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตั้งแต่
ตั้งแต่
1850
คุณคิดเลขเลย แต่เขาไม่เปลี่ยนเลยตั้งแต่ปี 1850
เขามีผีไหมอ่ะ
แล้วก็ เออช่างเถอะเขาจะมีผีไม่มีแต่ว่าตรงเนี้ยต้องบอกเลยนะคะว่ามันจะเก่ามาก
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาใช้คำว่ามัน conspicuous คือเด่นนึกถึงชุดสีเหลืองของพี่ มันเด่นมากเมื่อคุณไปเทียบกับ shop front ของศตวรรษที่ 21 คืออยู่ดีมันเพราะว่ามันตั้งแต่
กระโดดกระเด่นกระเด้งมาตั้งแต่ยุคนั้น
1850 แล้วมันเขาใช้คำว่า unchanged คือเขาไม่เปลี่ยนทั้งข้างนอกและข้างใน และที่สำคัญที่สุดพีชชี่เขาบอกว่ามันเป็น
อ่าฮะ
shop เดียวบนถนนเส้นนี้นะ
อ่า
ที่รอดจาก The Blitz
What is a blitz?
The Blitz คือ
Is it like World War
ตอนที่มีสงครามโลกแล้วเยอรมันทิ้งระเบิด
ไปทำการบ้านมาเล็กน้อยเหมือนกันว่า ตอนนั้นที่ช่วง World War ทุกคนใน area ตรงเนี้ยก็คือโดนถล่มทลายยับไปหมด
ร้านร่มนี้เป็นร้านเดียว รอดจากการโดนทิ้งระเบิดอ่ะคุณ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เดี๋ยวไปดูก่อนเร็ว
100 กว่าปีตรงเนี้ย haunted กด1ไม่ haunted กด2ลองเลือกดู
โหเก่ามากดูดิ
ตัวอักษรข้างหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูมีความแบบ
Established you established 1830
หนึ่ง แล้ววันนี้พี่เรานะคะจะเข้าไปซื้อร่ม bespoke จากร้านนี้
ไม่อาจจะไม่ bespoke มาก เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าพอเข้าไปในร้านเนี่ย เราอาจจะไม่สามารถถ่ายอะไรอย่างนี้ได้ เพราะว่าพี่ว่ามันเป็นเรื่องของ privacy เดี๋ยวอาจจะแบบว่าไปเลือกเลือกอะไรให้ดูนะคะ เดี๋ยวอ่านอันนี้ให้ฟังท่อนนี้ต้องรู้ด้วยนะ คือเขาบอกว่าข้างในอ่ะ look out for the lucky horseshoes here to ward against the bad luck of opening an umbrella indoors
อ๋อ เพราะว่าจริงๆ คนอังกฤษเขาก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าถ้าเปิดกางร่มกาง
เขาก็มีความเชื่อว่า กางร่มใน
ใน indoor
indoors กางร่มในที่ร่มมันจะโชคร้าย
กางร่ม ก็คนไทยก็มีไหมใช่ไหมกางร่มในที่ร่มเงี้ย
ดังนั้น มองไม่ได้เลยคนไทยกางร่มในที่ร่มไม่ได้ใส่หมวกเงี้ยก็ไม่ได้อะความเชื่อแบบไทยก็เยอะ ให้มองหาว่ามันจะมี the lucky horseshoes
เหมือนมา counteract เจ้าที่อีกทีหนึ่ง
เออมาแบบกันโชคร้ายที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่เราไปแบบต้องลองเพราะร่มมันจะซื้อร่มคุณต้องลอง ที่สำคัญที่สุดเลย อันนี้ข้อมูลก่อนเข้าไปในร้าน
คือ
ร้านนี้ถ้าเราซื้อร่มมาค่ะ เอามาซ่อมได้ตลอด
ตลอดชีวิต
ชีวิต a lifetime warranty เบอร์ป้าปะล่ะ ผู้เขียนหนังสือลินบอกว่าร่มทุกอันที่ซื้อจากที่นี่อะค่ะ
ว่า
บอกเลยว่ามัน built to last
built to last ก็คือ
มันสร้างมาเพื่อให้อยู่ไปได้ตลอด สร้างมาเพื่อให้อยู่นาน เหมือนรายการของเรา 3 ตอน
ทำ
อันนี้อย่าเรียกว่า built to last
ไปเดี๋ยวลองตามพี่ลูกกอล์ฟเข้าไปใดๆว่าไป
บอก
ไฟแดงที่สองเรายังไม่ได้ข้ามเลยอะ
มึงไฟแดงรอบที่ครั้งที่สองแล้วเว้ย พี่ที่บอกว่าจะตามพี่ลูกกอล์ฟไป จะตามพี่ลูกกอล์ฟไปไฟแดงรอบที่สองแล้วเว้ย ความเก่าของ shop ดูดิ แล้วเนี่ยตอนอายุเยอะก็ต้องสหน่อย
อ๋อเพราะว่าร้านเนี้ยเขาไม่ได้ขายแค่ร่ม แต่ว่าก็คือมีทั้ง
ถูก
cane
ถูก
อ๋อแล้วเขาบอกว่าสมัยก่อนอ่ะร้านเนี้ยมันเคยแบบเป็นช่วงวิกตอเรียเขาจะฮิตทำไอ้นี่ที่มันเป็นไม้เท้าที่ push ออกมาแล้วเป็น dagger
Lost me, my servant!
ที่แบบ push
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
แต่ตอนนี้เขา discontinue แล้ว
ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเหมือนแบบว่า
Kingsman เหรอ
ที่เหมือนแบบนี่น่ะแล้วดูสิ มันเหมาะเธอ
เริ่มเดินไม่ไหวแล้วเงี้ยเหรอ
Terrible แต่วันนี้ยังไม่ใช่วันนั้น วันนี้ฉันยังเดินได้ไหวอยู่ป่ะ
อ่ะ
อันนี้พี่เคยซื้อไป
แล้วหัว
นานแล้วหัวของพี่เป็นเหมือนเป็นกระต่าย
อะไร
อันหนึ่งหัวที่เป็นกระต่ายแต่ว่าวันนี้
โอ้ยมันแบบมันเกินเหตุมาอันนี้ดึงออกมาเป็นมีดปะ
อยากได้สีเขียว No, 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 no.
Folding one or a
Not the folding one, like a
full length?
full length, yes.
Yeah. Okay. Shall I show you?
Yeah.
Yeah.
อันนั้นแบบโวเดอมอร์โวเดอใจมากเลยอะ
อันไหนอันไหน Voldemort วอเดใจ Very nice.
That actually screams you.
I was just gonna Is it for yourself?
Yes.
<laughs> That actually screams you.
Is it for yourself?
It's for me, yes. It's
You might find that very small.
too small. I have like a few really big umbrellas, so I'm looking for this sort of size.
Right, okay.
Oh, okay. Oh, actually, I've read that you have like that horse shoes or something that like the good luck thing for like
Oh, we have the upside down horseshoe.
Is that true?
<laughs>
I mean, I don't really believe in bad luck, so.
Okay. Oops. Look, this is very cute.
It is.
เนี่ย แล้วมันเป็นเขียวแบบ
It actually really ไม่แต่จริงๆไงที่เขาถามว่าพี่ใช้เองไหมเพราะว่าจริงๆร้านเนี้ยเวลาเขา made to order เขาจะดูว่าแบบส่วนสูงคุณเป็นยังไง ไซส์ประมาณไหนเขาจะทำแบบว่าให้มัน
Maybe
match ส่วนสูงเขาเลย
it's very cute.
This is so cute though. I really like this one. I think you look cute with that one.
No.
Okay, never mind.
Okay.
<laughs> ไม่รับความเห็นต่าง
อันเนี้ยถ้าเป็น color wise อะ
คือเลิศ เหรอ
color wise คืออันนี้ This is what I've been looking for, this color.
หรอ Oh, like that.
Yes, I've been looking for.
So <clears throat> this is actually slightly larger. So if you align the tips, you can see it's got about 1.5 inches.
อ่าฮะ อ่าฮะ
Same with this one.
อือฮึ
I don't know how you find.
Is that drawers also from 1830?
Not like far off. They are all original fittings.
Right.
เนี่ยยังไงชีคุณลอเรนซ์เขาพูดไทยได้คุณพ่อคุณแม่เขาเคยไปอยู่ไทยมาเลิศมาก
พร้อม เนี่ย ลอนดอนมีเรื่องเล่า
เรือนลอนดอนมีเรื่องเล่าเมื่อกี้เขาก็พูดว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับสุด
ถัดมาจากร้านนะคะ
ใช่ซึ่งถือว่าเซ็นทรัลมากเก๋มาก
น่ารักเก๋ๆไหนขอดูซิ
แล้วแสงสวยมาก นี่
เปิดเผยราคาได้ไหมคะคุณคณาทิพย์
อันนี้ประมาณ 150 กว่า
50 ปอนด์
คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่
ก็ประมาณเท่านี้ขึ้นมาป๊อปขึ้นมาตรงนี้
ถ้าเกิดว่าในแง่ของการซื้อร่มบางคนอาจจะบอกว่าเออแพงก็ยอมรับ
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่เราย้ำไปว่าร่มของร้านนี้มัน
อืม
built to last ถ้าเกิดแบบดูจากคุณภาพแล้วหรืออะไรใดๆ เราก็รู้สึกว่าเราน่าจะใช้คุ้ม คือพี่เป็นคนใช้ของคุ้มนะ เหมือนถ้าเกิดว่าคุณเห็นหมวกที่พี่ใส่ พี่ก็จะใส่คุ้มแบบเข็มขัด
ไม่เพราะเราเน้น wear วนไปอยู่แล้วไง
หรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบใช้ค่อนข้างคุ้มดังนั้นมาลองดูดีกว่าว่าร่มที่เราซื้อมาพี่ต้องปลดลงมานิดนึงอ่ะถ้าดึงขึ้นไปมันก็จะเก็บตรงนี้ไงมันก็จะเก็บตรงนี้ให้เราแล้วก็ปลดลงมา
อืม นี้ เอ อ โอเค
ฟาร์มอ่ะฝนตก อย่างเงี้ย
เออเออ
อย่างเงี้ย
เออ
คือมันสวยคือสีเสือดูดิสีสวยปะ
เขาคิดมาแล้ว
สวยไหมสวยไหม
เขาคิดมาแล้วเลยว่าเนี่ยเขาจะต้องแบบเป็นธีมสีนี้ในวันฝนตกในลอนดอน
อยากได้ร่มสีนี้มานานแต่ว่าหาไม่ได้แล้วก็ร่มเก่ามันก็ยังไม่พังอะค่ะแล้วมันก็เลยได้เลิกก็คือนางก็พังคือเวลาร่มพังอะต้องบอกก่อนว่ามันจะหงุดหงิดเนาะเหมือนเวลาเขาพังตรงนี้ไปอะแล้วว่าเรากางหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อใช่ใช่ถูกต้อง มันก็จะแบบกระยองกระแยงกระงองกระแงง
มันจะกระยองกระแยงไปหมดแต่วันนี้อยากให้ดูงานว่ะพี่ชี่คืองานมันพรีเมียมเนี่ย
เออ
made in England
โอ้ยเลิศนะเก๋
แล้วก็คืออันนี้เป็น bamboo นะคะ อันนี้คือ bamboo คือมีความแบบพรีเมียมจริงๆดังนั้นก็ตอนนี้ใคร
สัมผัสเขาอะไรอย่างงี้
ใช่ ใครก็ตามที่เหมือนหาร่มแล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาที่ London วันนี้ลอนดอนมีเรื่องเล่าก็ได้พาคุณมาที่
วันนี้มีเรื่องร่ม
ถูกต้อง คือมันเป็นร้านที่แบบปังจริง ๆ อ่ะ
ไม่แล้ว historic มากแล้วในร้านก็คือแบบว่าเต็มไปด้วยใด
ไปทักคุณลอเรนซ์บอกว่าเป็นเพื่อนกับคุณแอล อยู่ที่นี่ชื่อแอล
ๆนะ
แล้วก็เป็นเพื่อนกับคุณพีชชี่
ใช่ แล้วเขาก็จะถามว่าใคร
ใครแล้วก็ถามว่าใคร แล้วก็เก็บร่มแบบนี้
อุ้ยเอ้ยทำไมพี่เป็นคนเก็บร่มเรียบร้อยขนาดเนี้ย บ้าปะเนี่ย
อ้าว
ขอดูอีกรอบได้ปะ
ถ้าฝนตกอ่ะสมมติฝนเริ่มตกหนึ่งสองสามตึ๊ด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 อุ้ยฝนมาละ
เท่าไหร่ ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ
เดินกลับมาเก็บร่มเดินปุ๊บ
เก็บร่มจับเวลาค่ะ
อะไรเลยอีพีชชี่เนี่ย เก็บร่ม
อยากรู้ว่าจะเก็บ อุ้ย พี่เก็บร่มเรียบร้อยมากอะแล้วเร็วมาก
แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่าลืมตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครมาซื้อร่มของร้านนี้ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะปุ๊บ มันก็จะเก็บ
ล็อกลงไป
ล็อกตรงนี้ไปเลย
อ๋อเขาไม่ได้มีปุ่มกดแบบปึ๊กปึ๊กเหมือนร่มทั่วไป
ไม่ไม่ ไม่ไม่อันนี้ก็ข้างๆ
เขาก็จะดูเนียบเรียบร้อย
แล้วก็ เนียบแล้วก็คล้องแล้วก็เอามือใส่กระเป๋านิดนึงแล้วก็กระโดดตึ๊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 
วอล์กวนไป
ดตึ๊ดเฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดล่มอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด
เพราะว่ารถจะมา
ไป
ฉันต้องเดินตามถ่ายให้เขาเหมือนตอนฉันถ่ายแนวตั้งให้เขาทำไม
แค่นี้ก็วันนี้ลอนดอนมีเรื่องร่มเป็นยังไงบ้างคะ
นะคะ
คุณดูแล้วคุณได้อะไรไปไหม ก็สามารถที่จะเม้นต์มาได้นะคะ ว่าชอบรายการหรือเปล่า เดี๋ยวตอนต่อไปจะพาไปไหนในลอนดอนเดี๋ยวตามกัน
ทุกวันนี้เนี่ยร่มทุกคันเขา handmade อยู่เหมือนเดิม ตั้งแต่ 1830 จนถึงตอนนี้ทุกคันยัง handmade อยู่นะคะ ก็คือมีเวิร์กช็อปอยู่ข้างล่างของร้านตรงนี้ที่เขาก็ยังทำมือในทุกๆคัน ก็ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์อยู่นะ
ก็เนี่ยเขาบอกว่าเขาคือ London's last umbrella maker
Umbrella Maker
ตามนั้นจริง ๆ แล้วเดี๋ยวพี่มีร่มอันหนึ่งที่ซื้อจากที่นี่ด้วย แต่ว่าสายยางที่รัดร่มอ่ะมันเริ่มหย่อนละ
ก็จะเอามา
คุณลอเรนซ์บอกว่าเอามาซ่อมได้เลย
ตอนแรกที่เขาบอกว่ามีอีเกือกม้าเอาไว้แบบกัน unlucky อะไรเงี้ย ตอนแรกก็ยังนึกภาพไม่ค่อยออกว่าแบบ เอ๊ะ มันจะต้องมีอะไรยังไง จนกระทั่งหันมาเจอพี่เนี่ยกางร่มในร้านเลยก็เลย อ๋อ มันเอาไว้สำหรับคนแบบนี้นี่แหละ ที่มันต้องกางออกมาวัดไซส์
มันต้องกาง
เออ พอพี่ทำแล้วมัน make sense ตอนแรกคิดภาพไม่ออกเว้ย แต่ว่าพอทำแล้ว อ๋อ มันต้องมีคนที่แบบกางมาเพื่อดูว่าร่มมันถือแล้วมันใช่
เอาใช
มันฟิต่ไหม มันเหมือนเป็นแบบ
เพราะว่าคือเวลา you ถ้า you ไปซื้อร่มตามทั่วไปบางทีเขาก็ไม่กางเขาก็ซื้อเลยแล้วก็ไปเลย
ใช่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 
แต่นี่คือไม่ได้ เพราะมันต้องดูว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า มันบอกว่าจับแล้วมันเข้ามือไหมจับแล้วมันเหมือนแบบอุ้ยจึ้งมันแบบจับแล้วมันได้หรือเปล่า
energy มันมา
มันคือ energy มันให้เราเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนตอนแฮร์รี่ไปเลือกไม้กายสิทธิ์
ซีนที่พี่ลูกกางร่มเมื่อกี้ก็คือ
ไม่ได้ล้อเล่นมันคือแบบว่าจับแล้วรู้สึกว่าจับปุ๊บแล้วแบบเนี้ยร่มมันคุยกับเราหรือเปล่าเราเป็นคนหลอนเหมือนกันนะ
เราก็ใช้ได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ฝากติดตาม support เราด้วย
ลูกค้าเข้าด้วยนะคะ เพราะตอนนี้ลูกค้าเป็นโกยูนิกับแองกฤสอยู่ แต่ลูกค้าคนอื่นเข้าได้นะคะสเลิฟก็เข้าแล้วนะคะ แต่ลูกค้าคนอื่นเข้าได้เลยเนาะ
นะคะ ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านใดสนใจที่จะสปอนเซอร์ซีรีส์นี้ของเรานะคะ ลอนดอนมีเรื่องเล่าเรื่องเราเรื่องเล่าเรื่องแล้ว
เรื่องเล่าเรื่องแล้วเรื่องล่มค่ะเดี๋ยวตอนต่อไปจะมีเรื่องอะไรเรามาติดต่ออะไรวะเรามาติดตามกันแต่ตอนนี้เราไปก่อนจะไปถ่ายคลิปเดินแล้วเร็วๆพี่ชี่เดี๋ยวแสงหมด
โอเค <laughs> ได้
บาย
bye ค่ะทุกคน bye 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 bye